ครับ สวัสดีครับ ชุดนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่นเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะครับ เป็นของเล่นไดโนเสาร์ที่เอาไว้ วางอยู่โต๊ะหน้าทำงานนะครับ อยู่หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับ ครับ ไม่ใช่ไดโนเสาร์แบบเดินได้นะครับ เป็นไดโนเสาร์ที่เอาไว้ รับเซ็นเซอร์สัญญาณเสียงตบมือครับ เสียงตบมือแรงกระแทกอะไรแบบนี้แล้วร้องนะครับ อ่ะพูดไปอาจจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะลอง ให้ดูนะครับ อ่าครับ เราก็แกะออกมาก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้หนึ่ง แล้วตัวนี้ก็จะมีลวดนะครับ แกะออกมานะครับ อ่า ได้แล้วครับ ไดโนเสาร์ แล้วก็จะมีหางให้ด้วยครับ อ่า ครับ ฐานนี้เราก็ใส่ฐานก่อนนะครับ ครับ ใส่ฐานก่อนนะ ยัง สอง เอ สามก้อนเหมือนเดิมครับ ครับ ผมเห็นของเล่นหลายชิ้นนะ ก็ยัง สอง เอ สามก้อนอยู่เลย ครับ สวิตช์ก็อยู่ข้างๆครับ แต่ผมยังไม่เปิดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ต่อหางนะครับ อันนี้ก็หางให้มานะครับ ครับ ก็เอาไปต่อตรงนี้นะ ครับ อืม ใส่ได้แล้ว แล้วเวลาต่อเท้านี้ก็ต่อให้ตรง ตรงข้อนี้ก่อนนะครับ ครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นตัว ตัวสำหรับจ่ายไฟให้กับไดโนเสาร์นะครับ ครับ ต่อ ต่อตรงนี้ก่อนนะ อ่า แล้วผมก็จะเปิดสวิตช์นะ ครับ ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อืม ครับ ครับ อ่า ครับ ก็เวลาตบเสียงแรงๆก็จะได้ยินนะครับ มันจะรับแรงสั่นสะเทือนนะ ครับ ตรงปากนี้ก็จะเอาไว้ใส่ปากกาได้นะครับ ครับ ผมว่าเหมาะเอาไว้ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงาน หรือไม่ก็ตั้งอยู่บนโต๊ะคอมนะครับ ครับ เวลาจับเวลา ครับ เวลาจับเวลากระดุกกระดิกปุ๊บ แล้วมันก็จะร้องเหมือนกันนะครับ อ่ะ ตำ ตำดินสอ อ่า ครับ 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 ก็เวลากระแทกหน่อยปุ๊บก็จะได้ยินนะครับ ครับ ชุดนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นนะครับ ตามห้างก็มีนะครับ ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองสาธิตอีกครั้งนะ ครับ ครับต้องเสียงดังๆหน่อยนะครับเวลาตบมือก็ต้องตบมือแรงๆหน่อยเสียงดังๆหน่อยครับ ครับ หาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นนะครับเซตนี้นะ อ่าเดี๋ยวอืมครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ใส่ปากกาได้นะครับ ครับ ก็เหมาะสำหรับ ของเล่นที่เอาไว้ตั้ง อยู่บนโต๊ะทำงานนะครับ คลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับ